ห้ามอะไร
นี่ครับ โอเคตอนนี้ไลฟ์สดแล้วครับบังสวัสดีครับบังมัด
ครับผม สวัสดีครับลุงตุ้ย
นี่
ครับผม
โอ้โห รู้สึกว่า วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนะครับเราไม่ได้แจ้งก่อนว่าเราจะทำออนไลฟ์สดเวลาไหนช่วงไหนนะครับ พอดีรู้ว่าบังมัดติดภารกิจเยอะ
ครับ ครับผมเพิ่งกลับจากใต้พี่
นะตอนนี้ เอาละฮะโอ้โห
เพิ่งกลับจากชุมพร
นั่นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆแชร์ก่อนนะครับตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังคุยกับ บังมัดนะครับซึ่งถือว่าเป็นฟาร์มที่กำลังฮอตฮิตนะครับในวงการของนกหงส์หยกไทยนะครับที่หลายคนเรียกนกหงส์หยกไทยหรือหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับหงส์หยกไทยไซส์เล็กนะครับตอนนี้ใครมีคอมเมนต์มีอยากจะ
ครับผม ใช่
พูดคุยอะไรกับบังมัดสดๆนะครับก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผ่านทางแชทนี่เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับจาก400คู่เดี๋ยวบังมัดจะบอกว่าตอนนี้จะอัปเดตนะครับเป็นกี่ร้อยคู่นะครับ แบบต้องเซอร์ไพรส์ทั้งวงการแน่เลยนะครับวงการของ
ครับ <laughs>
ตลาดนกหงส์หยกไทยนะครับตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ เนี่ย เป็นไงบ้างบังมัดที่ผ่านมาตอนนี้ 100,000 คนดูแล้วนะครับที่เข้าชมคลิปนะครับในเวลา2เดือน3เดือนนะครับโอ้
ครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายเลยนะครับที่เข้ามาดูฟาร์มผมนะครับ
นั่นนะครับ
และฝากติดตามภายภาคหน้าด้วยนะครับผม
ก็ ฮะ มันในมุมมองของผมนะครับฟาร์มบังมัดแห่งเนี้ยมันเป็นฟาร์มตัวอย่างเลยตั้งแต่การใช้พื้นที่ได้แบบเต็มพื้นที่นะครับแล้วเรื่องการจัดการฟาร์มเรื่องการทำโรงเรือนที่
อ่า ครับผม ครับ อ่า ครับ
ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรแบบ เกินนะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
นั่นแหละครับแต่ผลผลิตเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆนะครับมันใช้งานได้จริงชีวิตจริงมันเหมาะกับยุคนี้นะครับที่คนตกงานกันมากมายคนโดนเลิกออฟออกจากงานใช่ไหมบางมัดได้ยินข่าวไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่เห็นคนตกงานเขาเยอะพี่
ทุก โอ้โหนี่แหละครับ ผมอ่ะอยากจะให้ช่องทางตรงนี้ให้คนได้รู้ว่าการตกงานของคุณน่ะมันอาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้ในทำในสิ่งที่คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะครับหาประสบการณ์หาสิ่งดีๆให้ชีวิตของตัวเองนะครับกับตรงเนี้ยตรงบางบัดเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเลยนะ
<laughs> เออ ใช่ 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 ครับผม ใช่ใช่ครับพี่
นั่นนะครับ อีกครั้งหนึ่งบังมัดเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่บังมัดอ่ะก่อนจะออกจากงานน่ะบังมัดรู้สึกเป็นยังไงบ้างจุดไหนที่บังมัดอ่ะ
ถ้า อืม ครับ โอ้
แบบว่าพอแล้วออกจากงานเหอะหาอะไรทำเหอะเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่ออะไรตอนไหนนะตอนที่เมื่อก่อนนะบางมัดทำงานโรงงานอยู่
อ๋อ ตอน ใช่ใช่เอาอย่างแรกเลยพี่ลุงตุ้ยอย่างแรกเลยไม่มีเวลาให้ครอบครัวแล้วก็ที่บ้าน
ครับ อือหือ
บวกกับที่บ้านมันไม่มีใครอยู่ด้วยอะ บางทีลูกไม่สบายเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่มีใครไปหาหมอเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องตัดสินใจเต็มที่เลยคือออกก็ออกมาหารายได้ทำดีกว่าแบบที่มันอยู่กับบ้านนะพี่ขั้นแรกนะผมเริ่มแค่50คู่เองลุงตุ้ย
โห โอ้
พอลา
โอ้โห
แล้วก็เราบวกกับจดค่าอาหารอะไรโอ้มันได้กำไรดีนี่ก็เลยลองเพิ่มดูเลยลุงตุ้ยเพราะว่าถ้าเพิ่มปุ๊บ
อืม นี่ นี่ครับ
แต่
ตรงเนี้ย
ตอนนั้นยังหาตลาดไม่ได้เลยนะพี่
ตรงเนี้ยผม ครับเนี่ยตอนนี้ผมจะเบรกให้เพื่อนๆได้
<laughs> อืม อืม
ทีละปัญหานะครับเริ่มแรกอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำยังสิ่งที่เราไม่เคยรู้ให้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับอืม
อย่างบางมัดนะครับฟาร์มเป็น400คู่วันนี้เดี๋ยวเขาจะมีต่อยอดอีกกี่ร้อยคู่เดี๋ยวบางมัดจะบอกว่ากี่ร้อยคู่นะครับเขาเริ่มมาจากแรกๆเลยคือ50คู่นะครับ
ครับผม ใช่
อ่ะนั่นเลย แล้วโอเคลาออกจากงานแล้วเพราะว่ามันไม่มีเวลาดูแลครอบครัวแล้วครับมันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อที่จะต้องลาออกนั่นนะครับแล้วพอมาเริ่ม50คู่วันนี้แล้วตอนนั้นอ่ะบังมัด
ครับ
คิดยังไงถึงมาเลี้ยงนกหงส์หยก
อ๋อผมก็คิดแบบว่ามันได้กำไรเอออยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับเมียพี่
อืม
อืม
นั่นเลยครับ
ใช่เพราะ
นั่นเลย
อย่างแรกเลยนะ ถ้าลูกไม่สบายเนี่ยมันไม่มีใครพาไปหาหมอไงลุงตุ้ยผมก็ต้อง ออกจากงานเวลาออกจากเออออกจากแบบออกจากโรงงานเนี่ยเขาก็ด่าผมอะไรเนี่ยผมเลยตัดสินใจออกเลย
อืม ครับ
ตอนแรกผมเริ่มอ่ะมันยังหาตลาดไม่ได้เลยนะลุงตุ้ย
โอ้ อ๋อ
ผมก็ใช่ผมก็ส่งเรื่อยไปนี่แหละใครซื้อผมก็ขายอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่เวลาทำไปเรื่อยๆแล้วก็มันมีคนเข้ามาหาเราเองอ่ะพี่
นั่นแหละครับ ครับตอนสมัยนั้นน่ะมันได้
อืม
คู่ตัวละเท่าไหร่ส่งอ่ะแรกๆเลยอ่ะส่งครั้งแรกอ่ะได้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว ตัว 50 บาทลุงตุ้ย
50 บาทนะครับ
ใช่ครับผม
มันอืม นั่นแหละครับ50 บาทแต่ก็มองว่ามันก็สามารถจะทำเป็นอาชีพได้ก็ทำมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับผม ปกติแล้ว
อืม
ผมเริ่มมาตัวละ50 บาทแต่ตอนนั้นมันขึ้นเยอะมากเลย
อืมโอ้โห 50 บาทนี่ในเวลานั้นอ่ะบังมัดคิดว่ามันน้อยหรือว่ามันมากกับราคา50
ใช่ <laughs>
บาทต่อตัว
แล้วผมก็ผมว่าน่าจะก็อยู่ได้นะ พี่
โอ้
ใช่ ปก
50 บาทในวันนั้นก็อยู่ได้
หัก หักหักอ่าหักต้นหักต้นทุนแล้วก็ถูๆได้ถ่ายกันไปอ่ะพี่
อืม นั่นเลย และเพราะว่าบางมัดเนี่ยเรียนรู้ก่อนไงรู้จักนกรู้จักอาหารรู้จักการทำโรงเรือนต่างๆเลยทำให้ประหยัดต้นทุน
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ครับ
ในคลิปที่100,000คนที่เข้ามาดูอ่ะเขา happy นะครับบางมัดเป็นต้นแบบเลยครับ
<laughs>
โรงเรือนที่หนึ่งยกสูงด้านล่างให้มันลอยแล้วการให้อาหาร
ใช่คน
นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมทำตามบางมัดอยู่อันหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องก่อนนะครับก็คือผมให้
<laughs>
การให้น้ำนะครับผมให้สูงๆนะครับ นกไม่มาขี้ใส่ถ้วยใส่อะไรเลยเฮ้ยได้ผลน่ะ
ได้ผลไหมลุง <laughs> ได้ผลไหมลุงตุ้ย
ได้ผลได้ผล
<laughs> ใช่แต่ว่าเออเวลามันอยู่ข้างล่างมันชอบ
เออ
ขี้แล้วเอาชอบเอาเศษอาหารไปใส่น้ำอ่ะลุงตุ้ย อืม
ใช่ นั่นเลยครับเพราะของผมพอยกสูงแบบเออเฮ้ย
<laughs> ใช่ครับ
น้ำสะอาดมันเข้าไปกินเฉยๆแล้วมันก็ไป
สะอาดด้วยน้ำพี่เออ เออ ใช่มันแค่กินแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครับ
อืม
ได้ผลได้ผล เพื่อนๆมีคอมเมนต์มีอะไรมาก็กดเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมฟาร์มข้างในอัปเดตการปัจจุบันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขากำลังจะพัฒนาไปในทางทิศทางไหนนะครับสำหรับฟาร์มนกหงส์หยกตอนนี้นะครับ400คู่นะครับที่หลายๆคนกำลัง
<laughs> ครับผม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลอยู่นะครับตอนนี้รู้ป่ะบางมัด
ผมไม่รู้เลยพี่
คนน่ะให้คุณเป็นแบบตัวอย่างอยู่นะในการที่จะทำอะฮะ
<laughs> อ๋อ
นี่ครับเฮียโบเฮียโบเข้ามาแล้วครับเฮียโบ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
เฮียโบเข้ามาเนี่ยครับ
<laughs> เออ
อ่ะบางมัดสวัสดีเฮียโบหน่อยเร็ว
สวัสดีครับเฮียโบ
เนี่ย เฮียโบ นกที่เฮียโบจองไว้อะเขาปล่อยไปหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เอาเลย
เออเดี๋ยวบ่นเดี๋ยวโดนบ่นแล้ว
นะฮะ
เออ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมชอบบางมัดก็คือบางมัดนะคือคำไหนคำนั้น ได้พูดได้รับปากใครไว้นะครับตัวเนี้ยผมฝากเพื่อนๆในวงการนกนะครับหลายๆวงการเลยแหละ
ใช่ผมบอกใครครับนะอืม
ให้รู้เลยว่าคุณทำธุรกิจอะไรหรือว่ารับปากใครไว้ในวงการเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ทำตรงนั้นน่ะให้ดีที่สุดอย่างตัวอย่างบางมัดเนี่ยครับเขาเก็บนกไว้ให้ใครเขาจะเก็บไว้แบบ ไม่ได้ ตอนนี้รับปากเฮียโบไว้รับปากคุณนุ่นไว้คนนี้ไว้คือทำไว้ให้แล้วก็คือแบบไว้ใจได้เลยครับ
<laughs> ได้
ตรงนั้นนี่ครับ นี่ เฮียโบถามว่าจองนกไว้ทำกันอย่างนี้ได้ยังไงพูดเล่นผมแซวเล่นนะโต
<laughs> ผมบอกแล้วลูกตุ้ยเดี๋ยวโดนด่าแล้ว <laughs>
<laughs> นี่เฮียโบบอกเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เออ เดี๋ยวผมไป
นี่นะครับเฮียโบ รู้หรือยังตอนนี้บางมัดนะครับจาก400คู่จะขยายไปเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเดากันขึ้นมานะครับเขียนคอมเมนต์กันขึ้นมานะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับโอ้โห ซึ่งแบบผมว่าไม่มีใครตามทัน ฟาร์มนี้แล้วครับณชั่วโมงนี้นะครับ
<laughs>
400คู่ไม่พอขายนะครับขายก็ขายไม่ทันโอ้โห ตอนนี้ยอดจองนานสุดก็คือกี่วันกี่เดือนเนี่ย
โอ้หลายเดือนอ่ะลุงตุ้ย
โอ้โหหลายเดือน
<laughs> หลายเดือนผมบางทีคนไหนลืมต้องขอโทษด้วยโหเพราะว่ามันหลายคนอ่ะลุงตุ้ยตอนเดี๋ยวนี้ต้องจดปฏิทินแล้วเดี๋ยวโดนบ่น
เป็นไงครับ อืม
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 <laughs> ใช่ครับผม
ดีมากดีมาก
อืม
นั่นแหละครับขนาดมีบางคนไปนะขอเมาส์หน่อยอะใช้เครดิตผมบอกว่ารู้จักลุงตุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้งั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> ได้ได้ได้
ไม่เกี่ยวไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับพี่
ตามไหนตามนั้นนะครับตามไหนตามนั้นเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนจองกันนานผมเข้าใจเลยอะเมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่า
อืม เออ
เฮ้ยมีการจองหลายๆเดือนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่โอ้จองหลายเธอจองจนบอกว่าผมเกรงใจคนจองเลยพี่
แบบ อ๋อ ครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวยังไงผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นน่ะการเปลี่ยนแปลงข้างในแล้วอ่ะว่าหนึ่ง พ่อแม่พันธุ์มีสีไหนที่ บังมัดชอบณตอนนี้
ได้ได้ครับลุงตุ้ย
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างข้างในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในฟาร์มหน่อยครับอีกสักแป๊บหนึ่งอ๋อ
ครับผม ครับครับ ครับผม
อ่า ลุยเลยนะครับอันนี้เป็นแบบไลฟ์สดแบบ real time มากเลยนะครับ
ได้ครับผม
อ่าลองดูลองดู
นี่เป็นพวกเกียร์วิงพี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อตอนนี้เหรออ่า
อ่าครับผมเป็นพวกแบบนี้ทั้งนั้นเลยพี่
นี่ ครับ อืม นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสัญญาณนะครับบางทีสัญญาณอาจจะ
ใช่สัญญาณมันหลุด
ขาดหายไปบ้างเล็กน้อย เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันมีคนโทรเข้าไปนะครับสัญญาณมันก็จะต้องแชร์
<laughs>
กันไปสองส่วนนะครับตอนนี้หน้าจออาจจะแข็งนิดหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้สัญญาณมัน connect ได้ ให้อีกฝั่งนะครับวางสายนะครับก็จะ สัญญาณก็จะชัดเจนเหมือนเดิม นะตอนนี้บางเดินเข้าไปข้างในฟาร์มอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแต่สัญญาณภาพที่ผมมันยังแข็งปึกอยู่เลย
น่ะไม่มาเหรอลุงตุ้ย
นั่นแหละฮะ ใช่ครับสัญญาณไม่มา เออ ถ้าอย่างนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
<laughs>
นี่เลยครับ
อ่าเนี่ยพี่
นี่ เนี่ย โปรแกรมนี้มันขึ้นอยู่กับสัญญาณ ด้วยนะครับ
เห็นไหมลุงเห็นไหมครับลุงตุ้ย
เห็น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 นะครับ
อ่า
นี่นะครับ นี่มันเป็นอะไรครับตอนนี้คือเน้นพัฒนาจริงๆแบบ
ใช่
สีสันที่นี่นะครับมีหลายสีมากนะครับทั้งคุณภาพทั้งปริมาณนะครับ
อ่า ครับผม
เป็นฟาร์มหงส์หยกตัวอย่างเลย อันนี้คือ clear wing เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่นะครับ
<laughs>
เพื่อนๆหลายๆคนบางทีอยู่ไกลมากๆเลยนะครับ ไกลสุดมาจากที่ไหนเนี่ยบางมัดมาฟาร์มบางมัดน่ะ
ได้ เป็นพวกเชียงใหม่อะไรเงี้ยพี่
พอจำได้ไหม โอ้โหเชียงใหม่ขับรถมาเองเลยใช่ไหม
เชียงใหม่ ใช่ครับผม <laughs> กี่คืนก็ไม่รู้ผมไม่ได้ถาม
โอ้โห เอาเหรอฮะแล้วตอนเขากลับไปอ่ะเขานัดก่อนไหมเขาได้นกกลับไปเชียงใหม่เขาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ได้ได้ได้ครับผมกลับได้กลับไปผมแบ่งให้ครับผม
อ๋ออ๋อ <laughs> โอเค
บางที ขอแบบว่าที่ไข่ไปเลยอะพี่ไปถึงพรุ่งนี้เช้าแตกลูกเลยอะคุณตุ้ย
เอ อ
อ่าครับผม
นั่นเลยครับโอ้โห
แล้วก็
ตอนนี้คือ
เป็นพวกสแปงอะพี่มันอะ
อืมนั่นแหละครับ
อ่า
เดี๋ยวมีโอกาสจะเก็บคำ
เป็นพวกสแปงสายหวานๆนะพี่
จะมีคำถามไว้ดีๆนะครับ
อ่า
เราจะไปทำเทปอีกสักตอนหนึ่งอีกสักตอนหนึ่งนะครับ
ได้ครับผม ครับผม
ในตอนอัปเดตจาก 400 คู่อ่ะณช่วงเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะครับว่าบังมัดน่ะทำทั้งหมดน่ะกี่คู่ครับตอนนี้ที่เป็นเจ้าของคนเดียวที่บังมัดดูแลบริหารเอง
อ่า <laughs> ตอนนี้ผมมีประมาณทั้งหมด800คู่แล้วพี่
800 คู่
ครับผม
โอ้โห
ฟาร์มละ 400พี่
อ่ะ โอ้โห มีใครทำมากสุดไหมตอนนี้หงส์หยกในไทย
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ครับผม
ผมว่า 400 คู่นะผมว่ามันก็ตามหา คนที่ฮอตฮิตมากสุดนะก็ยากแล้วอันนี้
ครับผม
800 คู่
โอ้ผม
เป็น ทวีคูณขึ้นไปเลยครับ
ได้ ได้ครับผม
อืม โอ้โห
เสร็จแล้วพี่เหลือเอานกไปอย่างเดียวพี่เรียบร้อยเลย กรงเกิงเรียบร้อยแล้วพี่
โอ้โห ครับ
ผมไปทำอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยกรงอ่ะ
ในนี้ 800 ใช่ เพราะตอนนั้นน่ะ
คนเดียวเลยพี่
บางซันเพื่อนผมทีมนกกรงหัวจุกเข้าไปไง จะไปเซอร์ไพรส์บังมัดที่ฟาร์มเจอเซอร์ไพรส์กลับเลยบังมัดไม่อยู่
ใช่ผม <laughs> ผมไปใต้อะพี่
ใช่เจอบังมัดไม่อยู่
ผมไปทำกรงไปกับน้าผู้ใหญ่อะครับผม
ฮะ อ๋อยังไงฝากความคิดถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
เออ ใช่ได้ครับผมลุงตุ้ย
นั่นแหละฮะ นั่นเลยครับโอ้โหจาก400คู่นะครับวันเมื่อประมาณ3เดือนที่กำลังพูดคุยในการทำเทปนะครับยอดคนเข้าชมนะครับทะลุ
ใช่ ครับผม
100,000 แล้วตอนนี้ก็มีการเข้าชมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อยู่ตลอดเลยแหละครับ
ใช่ครับ อือฮึ
มันเป็นเทปที่ พวกทีมงาน NOKSPORT ทำแล้วมีความภูมิใจนะครับ ที่จุดประกายให้หลายๆคนนะครับได้อยากจะสร้างอาชีพ
ได้ครับ แต่ผมว่าอีกฟาร์มหนึ่งผมจะเล่นสายหวานหมดเลยลุงตุ้ย
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับโอ้โห
ครับผม เล่นอันนี้เป็นแบบว่าธรรมดาไปพี่
โอ้ ครับ
ใช่
โอ้มันจะกลายเป็น ฟาร์ม นกหงส์หยก ไทยไซส์เล็กหรือหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยสายหวานทั้งฟาร์ม
ครับผม ใช่มันจะดูดีหน่อยพี่ได้ได้ครับผม
400 คู่ โอ้โห
อืม
งั้นถ้าเกิดมีโอกาสผมขอไปทำเทปด้วยนะที่นู่นน่ะ
ได้ได้ครับผมได้ครับผมลุงตุ้ย
เออนั่นเลยนั่นเลย อ่ะ
อ่า
พอดี บังมัดน่ะ เพิ่งมาแล้วก็ภารกิจเยอะแยะมากนะครับพอดีผมอ่ะ
ใช่ครับ
คุยกันแบบที่บังมัดยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับเดี๋ยววันหลังอ่ะผมจะใช้โปรแกรมนี้เข้ามาเยี่ยมชมอีกนะครับนั่นเลยครับ
อ่า <laughs>
ได้เลย
ได้ครับผม
งั้นเรามาเชิญชวนคนที่แบบ
ครับ ไม่
ตกงานออกจากงานกำลังหาอาชีพเสริมเพื่อเป็นรายได้หลักนะครับบังมัด
อ่า อ๋อ ใช่ ครับผม
ตรงเนี้ย มันก็เป็นอีก
ลอง ลองมาเลี้ยงดูก่อนแล้วเผื่อชอบลุงตุ้ยบอกคนที่ตกงานนะพี่
ครับ
อ่าเวลา
ได้นั่นแหละครับ
เวลาเรารักเราจะอยู่กับมันได้อะพี่ อืม
อืม
แล้วตอนนี้ผมเอาพวกนก
ใช่เลยนะครับ
cockatiel กับ sun เข้ามาอีกแล้วพี่
cockatiel นี่
อืม
ใน เดี๋ยวค่อยดูเหอะมาแน่ๆเลยนะครับคนซื้อเยอะเพราะว่าตลาดจะขึ้นจะลงทิศทางไหนนะครับ
<laughs> ใช่
cockatiel น่ะจะเป็นนกที่แบบซื้อขายกันได้ตลอดอันนี้เชื่อผมเชื่อลุงตุ้ย
ถ้า ใช่
นั่นแหละครับ
ผมจะเล่นนกตลาดอะพี่ผมไม่ได้เล่นแต่ว่าซื้อง่ายขายคล่องอะลุงตุ้ย
อืม อืม ครับ นกตลาดเลี้ยงดูง่ายซื้อง่ายขายคล่องอันนี้ใช่เลยครับเห็นด้วยเลยครับ
<laughs> เออ ใช่ อ่าเพราะว่าเรา
อืม
เห็นคนตกงานเยอะเลยลองมาเลี้ยงดูว่ามันน่ารักขนาดไหนพี่พวกนกขนหยกไซส์เล็กอะไรเงี้ย
อื
อืมอืมอืม
ม ใช่เลย
นะ
ดีมากเห็นด้วยเห็นด้วยครับผม
ครับผม
งั้นวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับบังมัดที่พาเยี่ยมชมฟาร์มแบบเซอร์ไพรส์แบบสดๆเลย
ครับ <laughs>
นั่นเลยครับเดี๋ยววันหลังอ่ะ
ใช่โอ้ยมาแบบปึ๊บปั๊บมาเลยลงตุ้ย
มี อันนี้มันเป็นเสน่ห์ของโปรแกรมตัวนี้ครับมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ไม่ดีมากนั่นนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณอะไรเล็กน้อยอะไรแค่นั้นเองนะครับ
<laughs> อืม ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับผม ครับ
ได้เลยเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเยอะๆผมจะเก็บไว้แล้วก็จะมาถามบังมัดแทนเพื่อนๆแบบนี้นะครับวันนี้ต้อง
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับบังมัดไปทำงานให้มีความสุขนะครับผม
ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับขอบคุณครับลุงตุ้ยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
นี่ครับโอ้โห มันเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับเข้าไปเยี่ยมชม ฟาร์มของบังมัดแบบ real time แบบสดๆเลยบังมัดก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่มีใครตั้งตัวทั้งนั้นเราไปถึงเราก็ลุยเข้าไปเลยนะครับโอ้โห นี่พี่บุญมาก นี่นะครับ เป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับของพี่บุญมากนะครับผมก็อยากจะไป เยี่ยมชมเหมือนกันนะครับพี่ ผมส่งลิงก์ให้พี่ดีกว่าไหมพี่ พร้อมหรือเปล่าเนี่ย จะได้เข้ามา on air ในนี้เลยครับพี่ นั่นแหละครับ ตอนนี้ ยังไงนะครับกลุ่มตลาดลุงตุ้ยนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับต้องฝากพี่บุญมากให้ดูแลด้วยนะครับตรงเนี้ย ผมมองว่าเห็นพี่เข้ามาโต้ตอบซื้อขายอยู่ตลอดนะครับตอนนี้กำลังจะเอาไปวางเป็นกลุ่มซื้อขายกันแบบง่ายๆนะครับคุยซื้อขายกันแบบพี่ๆน้องๆนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่บุญมากตรงนี้นั่นนะครับสวัสดีครับพี่เมื่อวานตอนที่พี่ คุยกับผมผ่านทางไลน์ครับฝนตกหนักเลยไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ กะว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะคุยกับพี่หน่อยเพราะว่าเห็นสีสูงๆสายในการพัฒนานะครับอยู่ตรงนั้นคิดว่า ต้องเข้าไปเยี่ยมชมนะครับด่านแรกเดี๋ยวผ่านทาง ช่วงลุงตุ้ยพูดคุยนี้ก่อนนะครับนี่นะครับอ๋อเพื่อนๆทาง YouTube ก็เข้ามานะครับนี่นะครับผม นั่นเลย วันนี้เซอร์ไพรส์ครับพอดีสะดวก ก็เลยลอง test โปรแกรมว่ามันถูกตัดไปหรือยังนะครับแต่พอดีโปรแกรมตัวนี้ยังไม่ถูกตัดนะครับก็เลยโอเคใช้งานได้นะครับคิดว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะถูกตัดเราก็คงใช้ช่องทางการติดต่อทางอื่นนะครับผมนั่นแหละฮะ ได้เลยครับตอนนี้ใครมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ได้เลย นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ แหล่งซื้อขายตลาดก็ได้นะครับก็คือตรงนี้นี่ครับในกลุ่ม LINE นี่ครับ เรามีกลุ่ม LINE ซื้อขายนะครับเอาไว้แบบง่ายๆในการติดต่อพูดคุยนะครับ กด LINE ไม่ใช่นี้ครับตรงนี้ครับ อันนี้ครับ ในกลุ่ม LINE นี้ครับเปิดตลอด24ชั่วโมง จะมีปัญหาเรื่อง การส่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วช่องทางการส่งที่ผมเข้าไปอ่านนะครับคอมเมนต์หลายๆคนช่องทางการส่งอาจจะติดปัญหาการส่งจริงๆแล้วการส่งง่ายมากนะครับส่งที่รถทัวร์แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากปศุสัตว์อะไรเงี้ยมันเหมือนกับค่อนข้างที่จะแอบส่งกันหน่อยนะครับนั่นเลยฮะ ผมอยากจะให้ช่องทางการใช้ไลน์ตรงเนี้ย ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้สัตว์เลี้ยงอะไรประเภทไหนนะครับก็ให้เป็นกลุ่มใหญ่แล้วค่อยๆเข้ามานะครับบางทีอาจจะข้างๆบ้านเลี้ยงเราไม่รู้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่ใช้ช่องทางไลน์กลุ่มตลาดที่ว่าตลาดลุงตุ้ยเนี่ยครับในการพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนกันใกล้ๆบ้านก่อนนั่นนะครับพอตลาดค่อยๆเติบโตก็ค่อยข้ามจังหวัดข้ามประเทศค่อยๆพัฒนากันไปนะครับอาจจะแยกหลายกลุ่มอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวให้มันลงตัวนิดนึงเดี๋ยวจะให้ กูรูทางด้านไลน์นะครับก็คือพี่น้อยไก่สวยงามนะครับเข้ามาแชร์ประสบการณ์ในการพูดคุยในการแบ่งหมวดหมู่ในการแบ่งกลุ่มนะครับว่าอ๋อตอนนี้เป็นนกหงส์หยกอันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดอันนี้เป็น cockatiel อะไรอย่างเนี้ยครับแล้วเรื่องการประมูลจะประมูลแบบไหนให้ง่ายที่สุดนะครับซึ่งกลุ่ม ไก่สวยงามนะครับใช้งานกันอยู่นะครับซึ่งมี จะ500คน600คนจะเป็นพันแล้วนะครับนั่นนะครับในกลุ่มไก่สวยงามนะครับผมได้ไอเดียตรงนี้มาจาก ทางพี่น้อยนะครับพี่น้อยซาลามอพี่น้อยนราธิวาสของเรานะครับพี่ชายใจดีของเรานะครับ นั่นเลยนะฮะ ใครเข้าไปก็ไปตั้งรับไปให้ราคาไปพูดคุยอะไรในกลุ่มนี้ได้นะครับ นั่นนะครับ มี4คอมเมนต์เข้ามานะครับไม่ว่าเพื่อนทางไหนบ้างนะครับนี่ นี่นะครับ บังมัดบอกเข้ามาเลยยินดี นั่นเลยครับ บังมัดแบบน่ารักจริงๆเป็นฟาร์มตัวอย่างนะครับพัฒนาจาก 400 คู่เป็นเท่าตัวแล้วนะครับเป็น800 คู่นะครับแล้วในฟาร์มที่400 คู่ที่กำลังจะทำนะครับทำแล้วที่กำลังทำแล้วเนี่ยจะเป็นขึ้นแบบสายหวานทั้งฟาร์มนะครับบอกแล้ว ถ้าใครยิ่งพัฒนาสายหวานครับมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาอย่างไม่มีหยุดไม่มีหยุดเท่ากับว่า คุณมีวัตถุดิบในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง นั่นเลยครับ มาถูกทางแล้วครับนั่นแหละ นี่ครับบอกมาเลย นี่เลยครับ ฟาร์มหงส์หยกนพดลนะครับหรือว่าบังมัดนะครับเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างให้หลายคนเลยบอกว่ายินดีเลยครับหลายๆคนถ้าเกิดจะเข้าไปก็โทรเข้าไปก่อน อย่าเข้าไปเซอร์ไพรส์แบบ บังซันนะครับเพื่อนผมอยากได้นกหงส์หยกดูตามเทปแล้วก็เข้าไปเลย ตอนนั้นบังมัดไม่อยู่นะครับดีนะครับที่ ได้คุณภรรยาสุดสวยนะครับของบังมัดแบ่งปันมาให้2คู่นะครับ แหมไปคัดถึงฟาร์มเลยนะครับอ๋อ มาใครมีอะไรจะพูดคุยนะครับลุงตุ้ยก็อาจจะมาเป็นช่วงเฉพาะกิจแบบนี้นะครับยังไม่ได้ fix เวลายังไม่ได้ fix วันนะครับสะดวกตอนไหนก็เข้ามาพูดคุยในเทปหรือว่าบางทีช่วงไลฟ์สดเสร็จแล้วนะครับในท้ายเทปอยากจะ พูดคุยหรือสอบถามเรื่องอะไรนะครับก็ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับบางทีบางมัดเห็นหรือใครเห็นนะครับก็จะมาตอบใต้คอมเมนต์อะไรแบบนั้นได้ตลอดนะครับเป็นง่ายกับการพูดคุยการสื่อสารนะครับ นั่นแหละครับ งั้นตอนนี้ต้อง เรามีผู้สนับสนุนอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดูผู้สนับสนุนก่อนนะครับโปรโมทแบรนด์ให้เพื่อนๆเราหน่อย นี่ครับก็ยังมีเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ครับไทยบอยนะครับ นึกถึง วัตถุดิบนะครับที่จะมาเติมแต่งชีวิตคุณให้ดูมีความสุขสนุกสนานในกับการทำอาหารนะครับไทยบอย easy นะครับในการเข้าครัวนะครับเพียงแค่มีไทยบอยนะครับรสชาติอาหารของคุณจะเปลี่ยนไปเลยนะครับง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ ฟิตวิลเลจนะครับตลาดกลางปลาสวยงามนะครับใหญ่ที่สุดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับมีตลาดมากมายเลยนะครับ ตลาดปลาสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะปลา นะฮะ นี่เลย แล้วก็มีใครอีก นี่ครัวยายหงิมโอ้โหโลโก้นิดหนึ่งเดี๋ยวก็ไป เปลี่ยนโลโก้นิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ของพมรชัยนะครับอันนี้ก็คืออาหารสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะอาหารนกอาหารแมวอาหารอะไรต่างๆนะครับที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับ คิดว่าหลายๆคนนะครับคงใช้ผลิตภัณฑ์ของพมรชัยอยู่แล้วครับของเบเยอร์ของอะไรแบบอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับของนี่นะครับคนหนุ่มไฟแรงของ คุณอ้ำนะครับดร.อ้ำนะครับในการบริหารจะมีอะไรแปลกใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เข้าไป search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับหรือว่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆดีๆนะครับก็ส่งเข้ามาให้ลุงตุ้ยได้อัปเดตได้นะครับ นั่นนะฮะ มา เราเข้ามาแบบเฉพาะกิจกันจริงๆนะครับมีเพื่อนๆเข้ามานะครับก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไร อัปเดตเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีฟาร์มไหนที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะครับลุงตุ้ยจะส่งลิงก์เข้าไปก็มาพูดคุยตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้อง พักไปก่อนนะครับไม่แน่ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวอาจจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะทำเป็นเทปไว้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ นี่นะครับอาจบางทีก็จะเข้ามาตอนมืดค่ำตอนกลางคืนนะครับ วันนี้ต้องพักไปก่อนนะครับเบรกไปก่อนช่วงนี้เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งนะครับอาจจะเป็นฟาร์ม เลิฟเบิร์ดเป็นฟาร์มไหนเดี๋ยวคอยดูนะครับซึ่งในกลุ่มตลาดลุงตุ้ยนะครับที่เปิด24ชั่วโมงเห็นพูดถึงกันอยู่นะครับ มีตั้งราคากันแบบสบายๆเลยนะครับตรงนั้นนะครับเราใช้พื้นที่แบบ Facebook ไม่ให้เราทำอะไร เขาล็อกเหรอจะปิดกลุ่มเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลุ่มหลายๆกลุ่มโดนปิดไปแล้วนะครับเราใช้พื้นที่ไลน์ตรงนี้เลยนะครับในการพูดคุยซื้อขายกันแบบง่ายๆเองครับพี่ๆน้องๆซื้อขายแลกมือเปลี่ยนแปลงกันเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ขอเบรกก่อนนะครับช่วงบ่ายๆอาจจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับ